หายไปไหนหมดวะเฮ้ยเตยเราเครียดจริง
ยังไม่รู้สักคนแล้วเขาก็ทำเป็นว่าเฮ้ยหายไปไหนอะไรเงี้ย
ถึงเจ็ดร้อยแน่เตยนี่เราเครียดจริงนะเนี่ย
แล้วก็
นี่คือยังไม่ได้แจกการ์ดใครเลยเหรอ
ยังเลย
แล้วก็จะแต่งสิบห้าพฤศจิกา
ผมเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติกับวงตระกูลมากๆเดี๋ยวจะ ได้เลย จะกลับไปเล่าให้แม่ฟังด้วยนะครับ ว่าพี่ปั๊บมาแจกการ์ดด้วยตัวเองเลยนะครับ
เอาละค่ะทุกคนก่อนที่เราจะเชิญทุกคนมางานแต่งได้เราก็ต้องมีการแต่งงานถูกไหมคะถูกต้องค่ะตอนนี้เรากำลังถ่ายการแต่งงานค่ะทุกคนคนแรกที่เขาเริ่มถ่ายก็คือพี่ปั๊บนั่นเองจะกี่คนก็มีแค่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง วันที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะก็เลยถือโอกาสเป็นวันที่แบบเออถ่ายรูปที่จะใช้ทำการ์ดไปด้วยเลยจริงๆแล้วอ่ะเตยกับพี่ปั๊บไม่ได้มีแบบ
อืม
ไม่ได้มีสิ่งที่อยากจะได้เป๊ะๆแม่นๆนะคะอันนี้ก็คือทางพี่ออสเขาก็ส่งเหมือนแบบพวก
อืม
reference มาให้ว่าเออจะเอาประมาณนี้ไหมด้วยความที่เขาก็รู้แหละว่าคู่เราไม่ได้เป็นคู่ที่แบบดูหวานมากๆ
คือต้องบอกว่าเขาค่อนข้างมีความเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นพอสมควร
ใช่เขาก็เลยโอเคงั้นเหมือนแบบเป็นการแบบใช้ symbolic อะไรบางอย่าง
อืม
จะบอกว่าถ่ายมือเนี่ย ยากกว่าถ่ายหน้าอีกค่ะทุกคนเพราะว่าจังหวะมือมือทำยังไงให้สวยให้มันดูแบบ จังหวะยากมากๆเลย ใช้เป็นมือเป็น symbolic
มันดูเหมือน connect อะเหมือน อี ที อะดึ
อ๋อแบบที่ที่เขาจะอย่างนี้
งใช่ แต่นี่คือแบบ กำลังจะสานกันแล้วนะฟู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 ไปเงี้ย ออสโมซิสเข้าหากัน ฟูรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
หนูว่าพี่ปั๊บน่าจะทำงานหนักหน่อยใช่ไหม ตอนนี้ก็ได้การ์ดมาแล้วนะคะหลังจากที่เราไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาเมื่อประมาณเกือบๆสองเดือน
สองเดือน ใช่ครับ
ทำอะไรพี่ปั๊บ
ทำเหมือนรูปมือนะปกนะ
เหมือนไหมอะ
ใช่เหมือนปะ
ก่อนที่จะได้เป็นรูปหน้าปกรูปนี้นะคะก็มีหลาย draft มากๆนะตอนแรกก็จะเป็นรูปหน้าตัวเองบ้างรูป นั่นรูปนี่คือแบบเยอะมากสุดท้ายก็มาลงเอยที่รูปนี้นะคะซึ่งก็
อืมอืม
ชอบที่สุดแล้วข้างในก็จะเป็น รูปนี้เลย
อืมกว่าจะได้มาเป็นรูปนี้นี่ก็ตบตีกันแทบแทบตายเหมือนกันนะ
แทบแย่นะคะ
นะ
แทบแย่นะคะ มาถึงรูปนี้บ้าง คือตอนแรกอ่ะจะเป็นรูปที่ถ่ายวันถ่ายพรีเวดดิ้งอย่างเดียวเลย แล้วรู้สึกว่ามันแบบ
อืม
เฮ้ยมันพี่ปั๊บอะรู้สึกว่ามันไม่ได้เล่าเรื่องราวการเดินทางของเราเลย
เหมือนมันขาดอะไรสักอย่างอยู่ เหมือนมันขาดอะไรไปอ่ะอืม
เออก็เลยเลือกรูปอีกรูปหนึ่งที่ไปถ่ายที่แฟโรนะคะ ตอนไปเที่ยวที่เกาะแฟโรมาก็เป็นรูปนี้
รูปที่สองที่อยู่ข้างในมาจากรูปหน้าจอโทรศัพท์ผมครับ ผมมาส่งส่งรูปพอดีว่าเรามีรูปท่องเที่ยวเยอะใช่ไหม
ใช่
ไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่กันเนาะเวลาไปเที่ยวเราก็จะเที่ยวกันสองคนใช่ไหม
ใช
แล้วก็จะอย่างมากก็จะเป็นรูปเซลฟี่เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปนี้ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่รูปที่ที่เรามีรูปคู่กันเนี่ยตอนที่ไปเที่ยว
่ อืม
มันก็เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องว่าเออเราจะเดินไปด้วยกันนะอะไรเงี้ย
แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเป็นแบบพวก
จริง
dress code แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนที่ตื่นเต้นมากๆเลยก็คือ คิว อาร์ code ค่ะ
เป็น คิว อาร์ code ที่ถ้าทุกคนสแกนแล้วก็เอาแอปพลิเคชันเนี่ยเปิดแล้วมา จู้ไว้ที่หน้าปก ถ่าย ถ่ายมันเอามาแบบเหมือนวางไว้ที่หน้าหน้าปกเนี่ยครับก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหว ของเรา
ตอนนี้นะคะการ์ดก็เกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งเตยคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยการ์ดตัวจริงก็คงมาแล้วแหละ แล้วเราก็ควรที่จะไปแจกการ์ดกันได้แล้ว
อืม
วีคหน้าเนาะ
อืม
รายชื่อแขกที่ขอไว้
เหมือนแม่ผมเขียนไว้แล้วแต่ว่า
งั้น list ใหม่มา
เพราะว่าพี่ปั๊บเขียนไว้จริงๆนะแล้ววันนั้นก็เก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วด้วย
กระเป๋าไหนเนี่ย
กระเป๋าสีดำอ่ะ
ซึ่งเตยคิดว่า น่าจะมีแขกที่ เตยต้องเดินทางไปแจกการ์ดด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็
อืม
มีแขกที่อ่าอาจจะต้องแบบส่งไปบ้าง หรือว่าฝากเพื่อนไปบ้างนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อความสะดวกเนาะ เราต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนพี่ปั๊บ
เฮ้ยทำไมเรา หายไปไหนหมดวะ
เขายังไม่ได้ list ทุกคนแล้วเขาก็ทำเป็น
เฮ้ยเตยเราเครียดจริง ไม่ใช่
เฮ้ยหาไม่ได้
เขียนไว้แล้ว
เฮ้ยหายไปไหนอะไรเงี้ยยังไม่ได้ list จริงๆ
นี่ไม่ได้ละครนี่พูดจริง
ให้เวลาเตยไปเอากระดาษของเตยก่อน
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยชน
แย่แล้ว เอาเลยเราให้เตยชนะอยู่แล้วเรื่องเนี้ยเรา
อันนี้ของพี่ปั๊บ
อ้าวอยู่นี่เหรอ
เอาไปของอันนี้ของพี่ปั๊บ
โอ้โหไหนดูหน่อยไหนดูหน่อย โอ้โห
น่ะ
list นะคะสามหน้า เยอะเนาะ
ซึ่งของผมกับเตยตอนนี้ไม่ซ้ำกันด้วยรวมแล้วก็ประมาณ
แปดร้อยเก้าสิบคน
เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อย
โอ้ย
แต่ว่าเนี่ยที่โพยที่ทำไว้เนี่ย
ครับ อือฮึ
ห้องเรามันจุได้เจ็ดร้อยคนไม่ใช่เหรอ เจ็ดร้อยคนนี่คือเกินแล้วนะคือเราบอกว่าจะเอาสามร้อยคน
เรื่องแขกนะคะ ซึ่ง <sighs> รู้สึกแบบหนักใจด้วยสถานการณ์ต่างๆนะตอนนี้มันก็เหมือนแบบ มันค่อนข้าง scope ทุกอย่างลงไปเยอะพอสมควรมันต้องจำกัดคนจำกัดอะไรอีก
เราต้องจำกัด ต้องจำกัด
แล้วต้องต้องมองถึงเรื่องความปลอดภัยจำนวนการ์ดที่เรา
สี่ร้อยใบปะ
ใช่
ที่ทำมาอืม
ทำไมอ่ะ
ถึงเจ็ดร้อยแน่เตยก็บอกเลยผมไม่อยากคิดเลยเนี่ยเราจะบอกโอมยังไงนี่เนี่ย นี่เราเครียดจริงนะเนี่ย
ไม่รู้พี่ปั๊บเลยพี่ปั๊บอะ
ย้ายก็ไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยแต่เขียนตัวหนังสือเรียบร้อยขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมเวลาเขียนอะไรให้เรามันดูยึกยือยึกยืออ่ะ
พี่ปั๊บจะเขียนอะไรให้พี่ปั๊บตอนไหนแต่ไม่เคยเขียนอะไรให้พี่ปั๊บเลย
ก็แบบเวลาเขียนนู่นนั่นเนี่ย
พี่ปั๊บหมายถึงใคร
อุ้ยก็คุยต่อคุยต่อไม่มีเตยเนี่ยเนี่ยชอบมามุกเนี้ย
อ่ะพี่ปั๊บเขียนก่อน
ที่นึกออกเลยก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัวก็คือพี่อย่างพี่อ้นพี่อ้นศรีพันธ์
พี่ออนสีพันธ์มีพี่คนหนึ่งที่ตอนนี้เขาเป็นผู้ชายที่แบบฮอตมากทุกคนก็คือพี่นิกกี้ณฉัตรนะคะมีใครอีกที่ได้แฟนคลับพี่ปั๊บ
เดี๋ยวเรียกว่าแฟนคลับเลยเรียกว่าน้องเขา
น้องน้องที่
น้องเขาให้การสนับสนุนก็คือน้องคนนี้ชื่อน้องคริสครับคริสพีรวัสเคยน้องก็เคยชวนผมไป
เออ ร้องเพลง
ไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตด้วยไปเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นคราวนี้ ต้องมาเป็นแขกในงานผมบ้าง
แล้วอีกคนหนึ่งค่ะ เจเจแห่ง Good Day นะคะก็คือพี่พลอยหอวังนั่นเองนะคะ
เจเจผมรู้จักเจเจตั้งแต่อัลบั้มหนึ่ง เราเคยแบบมีเขาเรียกว่าเหมือนไปเจอกันกินข้าวกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆตั้งแต่สมัยนักร้องเก่าผมด้วย
อืม
บอกแล้วทุกอย่างมัน มีรักเคิลนะมันไม่ปกตินะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปแจกการ์ดก่อน ถึงวันที่เราจะต้องไปเดินสายแจกการ์ดกันแล้วนะคะทุกคนนัดพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ว่างพร้อมๆกันนะคะคนแรกเลยนะคะพี่สาวสุดที่รักของเราพี่อันสีพันธ์ค่ะทุกคนรีวิวต่างๆนะคะ
พี่อ้นเหมือนเป็นพี่สาวที่เหมือนคอยให้คำปรึกษา
คอยให้คำปรึกษาคอยให้กำลังใจ
แล้วก็คอย ให้กำลังใจโอ้โหเป็นสาย support อะ
สร้างความบันเทิงให้น้อง
ใช่ คือต่อให้เราทำผิดพี่อ้นก็จะ <laughs>
ถูกแล้ว
ก็จะแบบก็จะเป็นให้กำลังใจอะไรเงี้ยสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างนะคงคลิกกันนะก็เลยเป็นพี่เป็นน้องกันเรื่อยมา
ใช่
แล้วก็รักกันอยู่ได้รักกันอยู่ได้รักกันอยู่ได้
อะไร
โอ้พอแล้วค่ะ
รักกันอยู่ได้
โรงงานโรงงาน
ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นเพราะว่าการ์ดยังไม่เสร็จแล้วก็แขกมาแล้วเนี่ยแหละค่ะ
ผมก็รอการ์ดเนี่ย
นี่คือยังไม่ได้แจกการ์ดใครเลยเหรอ
ยังเลยพี่อ้นคนแรก
พี่อ้นคนแรกครับ
เดี๋ยวนะวันนี้เนาะก็คือว่าห้าตุลาเนาะแล้วก็จะแต่งสิบห้าพฤศจิกา มันต้องมีการ์ดมาตั้งแต่
ซึ่งการ์ดเพิ่งกำลังออกมาจากโรงพิมพ์ด้วยพิมพ์ครับ
กรกฎาแล้วป้า ลงพิมพ์ช้าหรือว่าเราสั่งพิมพ์ช้า
ผมสั่งช้าครับ
ไม่เคยแต่งเข้าใจ
ด้วย
ตอนแรกสุดนะคะเขาไม่ได้จะเทียบเชิญเป็นพิธีกร พี่อ้นครับแบบมาสนุกสนุกในงานเนี่ยก็คือเป็นแขก
อยาก
อิมกับเราก็ปล่อยฟรีแล้วไงก็คืออ่ะแขกก็คือแขก
เหมือนโดนแกด่าไปแป๊บหนึ่งเหมือนอารมณ์ว่าอืมเราก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะแล้วเออ น้องมันจะให้เราเป็นพิธีกรไหมวะแต่
เออตอนนั้นพี่
แต่ดูน้องมันเงียบๆนะแต่ดูน้องมัน
ตอนนั้นพี่อ้น ต้องบอกก่อนว่า
เงียบๆนะอะไรใช่ไหม
ด้วยความที่เขาแบบทำอาชีพแบบทางพิธีกรนักแสดงอยู่แล้วเขาก็เอออยากทำให้แต่ทีเนี้ยพวกเราสองคนน่ะ
ใช่ด้วยความน่ารักของเรา
รู้สึกเกรงใจอยากให้เขามางานแล้วมาร่วมสนุกในงานซึ่งจริงๆพี่อ้นบอกว่าไม่อยากเป็นพิธีกรเพราะว่ารู้สึกว่า เหมือน
อยากช่วยแหละแกอยากช่วยเหลือไง
เออเขาอยากแบบ
คือต่อให้ไม่พีเราก็ต้องผ้าไหมแล้ว มีแขนหนึ่งไม่แขนหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปคือเรา แต่เอ๊ะเราเราประมาณการว่าอะไรไงเราก็ต้องพีไงคืออยากอยากทำให้เขาด้วยแต่ว่าบาง
ผมขอบคุณมากครับ
แต่บางงานเราก็ไม่กล้าเสนอเพราะบางทีเขามีพีของเขาอยู่แล้วนึกออกป่ะ
แต่พี่คือพิธีกรนะครับ
ใช่ป่ะล่ะอ่ะก็พอพอบอกมาก็ทันที
โอเค
ใช
ขอบคุณมากค่รับ
ทันทีเลยจำว่าวันที่ยี่สิบห้า
นัดพี่อ้นไว้ สิบเอ็ดโมงการ์ดมา
สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ครับ
ซึ่ง มาจากโรงงานเขาเลยนะคะทุกคน
กระดาษกาวยังมีความบวมๆยังไม่แห้ง
ถ้าพี่มาเขียนหน้าซองให้พี่อ้นหน่อย
มีปากกาไหมพี่มีปากกา
โอเค
อ่า
เนี่ย โอเคครับ
มอบการ์ดค่ะ
ซึ่งยืมปากกาพี่เขา แล้วก็เขียนการ์ดให้พี่เขา
<laughs>
อุ้ย
นะครับ
เรียนเชิญจากใจนะจ๊ะ
จะร้องไห้
ใช่ครับ
อ่ะ
เอ้า
เฮ้ยเอาร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม
เราเราก็ได้แต่งแล้ว
เป็นไร ตะเครียดหรือเปล่าช่วง
เออแต่เกีย
ไม่ได้เกลียด
ช่วงช่วงตะเครียดเปล่า
เฮ้ยน่ารักดีอะ
เพิ่งได้การ์ดมามันก็ยังไม่ได้สามารถมีเวลาไปปริ้นชื่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้เขียนตรงนั้นเลยเพื่อให้คนที่เราอยากจะเชิญเลยอ่ะ
อืม
มันต้องใช้ความรู้สึกจริงๆไม่ใช่ว่าสัวๆเขียนไปมันมันไม่ได้อ่ะความรู้สึกมันมันเยอะมาก
ชื่นใจพี่ยังไง้
โอ ชื่นไม่รู้
ชื่นใจเดี๋ยวต้องร้องอีกทุกวันเนี่ยจากนี้ไปเนี่ย
เอ้าร้องทำไมเลยเราทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
ต้องร้องพี่ป๊อปก็ต้องร้องเขาก็ปลื้ม
โอ้
พี่ป๊อปก็ต้องร้องพี่อ้นบอก
เออพี่ป๊อปก็ต้องร้องจริงแล้วพี่ป๊อปก็ต้องร้อง
คิว อาร์ code อะครับเนี่ย ลองลอง
ในการโอน
ในการ <laughs> ไม่ใช่
โอ้โหเขามี คิว อาร์ code ด้วยนะคะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวรีวิวก่อนเมื่อตึ๊ด
ลองโหลดลอง
คิว อาร์ code แล้วแล้วมาที่หน้าปกเฮ้ย เราจะได้เห็นภาพอื่นๆอีกของเขาเหรอ
นิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เป็นวิดีโอสั้นๆอะไรเงี้ยครับ
สมัยที่เราแต่งอย่าว่าแต่อย่างนี้เลยอะภาพหน้างานก็ไม่มีจ้ะ
เอาละค่ะแยกย้ายแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอะไรจ๊ะต้องขอบคุณที่เอาการ์ดให้พี่คนแรกจ้ะ
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่เป็นพิธีกรให้หนูนะคะ
จ้ะได้ได้สิจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
เออรับทราบจ้ะ
เรามาถึงที่ที่สองที่เราจะมาแจกการ์ดกันแล้วนะคะตอนนี้เรามาเจอกับน้องคริสค่ะ
สวัสดีครั บ
นี่คือผู้สนับสนุนอ่ะ
เจอกับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอโทษขอโทษ
ผมเห็นภาพถ่ายพรีเวดดิ้งใน อินสตาแกรมผมติดตามอยู่ทุกวันเลยนะครับผม
จริงเหรอขอบคุณนะคะ
ภาพน่ารักมาก ภาพน่ารักมากเลยครับ
ก็ต้องไปงานเนี่ยจะได้รู้ว่าในงานเนี่ยจะเป็นยังไงจะเหมือนภาพหรือเปล่า
คุณนะ ครับ ไปอยู่แล้วครับ ไปอยู่แล้ว นี่ดีใจมากอวดแม่ด้วยว่าได้ไปงานแต่งพี่ปั๊บ
เขาเขาเป็นแฟนเพลงด้วยเป็นน้องคนหนึ่งที่จะคอยแบบ direct message มาเป็นกำลังใจนะเวลาที่มี มีงานใหม่รวมถึงตัวผมเองด้วยก็เหมือนเวลาเขามีงานใหม่แล้วก็จะเหมือน direct เหมือนจีบไปเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าแต่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเออก็ไม่รู้ทำไมเหมือนมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นมีความผูกพันกันแบบนั้นแหละก็เลยเออมามันเป็นแขกเราหน่อยอะไรเงี้ย อ่าการ์ดอะเพิ่งเสร็จเมื่อเช้าครับ ครับเมื่อเพิ่งออกมาจากโรงงานนี่เรื่องจริงนะคริสเป็นคนที่สองนะในวันนี้ที่ได้การ์ด
ครับ ที่ได้การ์ด ครับโอ้ขอบคุณครับ
นี่ เป็น คิว อาร์ code นี่มันก็จะเป็นวิดีโอในการ์ดเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยเก๋อะพี่
เนี่ย
เฮ้ยเจ๋งครับเจ๋งเจ๋งครับ
อะไรประมาณนี้ อ่ะ
ที่พี่ปั๊บเล่นให้ผมดูแล้วครับ การ์ดนี้สามารถแบบเปลี่ยนเป็นรูปต่างๆได้เดี๋ยวนี้เฟี้ยวมากเลยอะ
จริงเหรอ
นี่น่าจะเป็นแบบ
ทำไมไม่รอไปเลยอ่ะ
งานแรกๆเออไม่ไหวอ่ะ
ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
เราเปิดข้างในให้น้องดูยังว่าข้างในก็เล่นได้นะ
ยังเลย
อ่าขอดูหน่อยข้างในครับ ผมอยากถ่ายวิดีโอ เป็นการ์ดของพี่ปั๊บนะครับ
อ่ะ
ดูเหมือนจะเป็นการ์ดธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดานะครับนี่
อ่
นี
เฮ้ย
่
ารวมสมัย
magic ครับ magic
ผมจะไปอวดวันนี้ผมต้องอวดผมบอกเลย
อืม
ผมอวดการ์ดใบนี้แน่นอน
ฝากบอกคุณแม่ด้วยนะครับ
ตื่นเต้นมาก ครับผม
การให้พี่เวฟด้วยแล้วเนี่ย
Congratulations นะครับ ยินดีด้วยครับโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะรออุ้มหลานแล้วนะครับ
ซึ่งวันที่ไปเจอน้องคริสเนี่ยก็คือไปร้านพี่เวฟพอดีนะคะแล้วก็ไปเจอพี่เวฟแล้วเตยเคยทำงานกับพี่เวฟมาก่อนตอนถ่ายเรื่องยูปรินอะไรเงี้ยก็ถือโอกาสชวนพี่เวฟไปด้วยเลยแล้วพี่
สวัสดีครับผมเวฟครับ จ้าประมาณนั้นเวฟ
อ่านี่
โอ้ เฮ้ยเจ๋งมาก
สองพันยี่สิบแล้วพี่เวฟ อัลบั้มนี้เลย
ไม่เคยเห็นเลย ยอด ตบมือให้เลยครับเจ๋งมาก
เรากำลังถ่ายปิดนะคะอ่ะคิดปิดให้พี่เตยหน่อย
ครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราสองคนจะไปแจกการ์ดกันต่อนะครับ อ๋อไม่ใช่เหรอครับ <laughs> ครับผมนี่ขอบคุณพี่ๆสองคนมากๆนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้มามอบการ์ด
ผมมาต้องขอบคุณคริส
ด้วยตัวเองเลย ผมเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติกับวงตระกูลมากๆเดี๋ยว
ได้เลย
จะกลับไปเล่าให้แม่ฟังด้วยนะครับว่าพี่ปั๊บมาแจกการ์ดขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เตยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เวฟด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ รออุ้มหลานนะครับพูดจริงอันนี้พูดจริงนะครับพูดจริง
<laughs> ยัง
การ
คือถ้ามีหลานนะครับ
อุ้มคนแรกเลยอะ
เดี๋ยวผมจะทำเสื้อแบบนี้ให้นะครับ
เอออัดฉีดเขาเรียกอัดฉีดอัดฉีด
ถ้ามีหลานก็พี่แม็กจะมอบธุรกิจให้ ใช่ใช่
ได้เลยครับ
มีพรุ่งนี้แหละ ถึงบ้านน้องเก๋ไก่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไปแจกการให้ที่ออฟฟิศของเขาเลยนะคะทุกคน มอบการ์ดค่ะ
ตัวเล็กน่ารักเหมือนเดิมขอบคุณนะคะ อุ้ย
มาก
อืมขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เจอกัน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ แถวแถวบ้านพี่นิกกี้แล้วนะคะ ระหว่างรอเจ้าบ้านเราต้องมาเขียนการ์ดกันก่อนดีกว่า
อ่ะเตย
พี่ปั๊บเขียนให้เตยหน่อยนะ
เตยเขียนเถอะ
พี่ปั๊บลายมือสวยกว่าเตยเยอะเลยนะ
เตยต้องลองเขียนดู
นะพี่ปั๊บเขียนให้เตยเถอะนะพี่ปั๊บนะนะเขียนให้เตยหน่อย
ถึงกับว่าขอร้องเลยเหรอ
นิกกี้
ถูกป่ะ
ใช่ครับ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเตยครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับน้องเตยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นิกกี้ณฉัตรนะคะทุกคนซึ่งเป็นพี่ชายสุดแซ่บของเตยนั่นเองนะคะ ไม่รู้นะพอนึกถึงความสนุก ความตลก ความ energy เยอะๆ ก็จะนึกถึงพี่นิกกี้เนาะซึ่งเราก็อยากให้มีแบบพี่ๆที่สนุกตลกอยู่ในงานของเราอะนะแจกการ์ดแจกการ์ด
ใช่แล้ว
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ปั๊บครับ
เอ้ยพี่นิกกี้มันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
เหรอมันแล้วมันแอบอยู่ตรงไหนน้องเตย
น้องอยากให้ดูอีกน้องขายของ ค่ะทำไงอ่ะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
พี่แต่ขอโทษนะ
เตยเตยอย่าใจร้อนดิพี่ปั๊บว่านี่
อ๋อ
โอ้โหถ้าโอ้โห คนปกติเขาสอนกันเล่นมือถืออย่างนี้ปะเนี่ย
นี่ นี่พี่นิกกี้ดู
เฮ้ยน่ารักเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอะทำไมทำได้อะ
นี่แหละแค่นี้เลยที่อยากโชว์
ยินดีด้วยอีกครั้งครับพี่เป้าครับขอบคุณเตยยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมไปกันนะพี่
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับใครได้เดี๋ยว
ไปกับใคร
ไปน้องก้อยไปเป็นเพื่อน
อ๋อน้องก้อยเป็นเพื่อน
อ่ะน้องก้อยเป็นเพื่อนก็ต้อง
อันนี้ของน้องก้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้อุตส่าห์อยู่หลังๆ Congratulations ค่ะพี่ยินดีด้วยเจ้
ค่ะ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 
บังเอิญวันนั้นเขาถ่ายรายการกับน้องก้อยน้องก้อยอรัชพรด้วย
อ๋อ
ก็เลยถือโอกาสแจกการ์ดน้องก้อยไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าเตยเองเนี่ยก็คือเคยทำงานกับน้องก้อยแล้วก็คือรู้จักน้องก้อยมานานแล้วด้วย แล้วก็แบบมีอะไรก็ปรึกษากันหลายๆเรื่อง ได้ได้ปะเนี่ย
Congratulation นะคะ Congrats มีลูกเมื่อไหร่อ่ะ ตึ้ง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 มีลูกปะ
นี่
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับน้องก้อยขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเวิ้งโบราณแล้วนะคะกำลังมาที่ร้านสมายคลับเพื่อมาแจกการ์ดพี่พลอยพี่พลอยมาทำผมอยู่ที่นี่นะ ถึงแล้ว พี่พลอยดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ติ๊บสวัสดี
หน้าแบบไม่แตกเลยอ่ะ หน้าแบบไม่แตกเลยอ่ะ
เฮ้ย ก็คือตัดบ๊อบนี้อ่ะ
ตัดบ๊อบนั่นแหละเพราะว่าผมมันเสียทำสีผมบ่อยก็เลยแบบ มาตัดอะไรเงี้ยให้มันดูเป็นหนูหินมากขึ้นแค่นั้นเอง
แจกการ์ด มีการ์ด
ใช่แล้วไหนไหนการ์ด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 
อ่าเป็น เออไหนการ์ด เดี๋ยวเขียนก่อนเขียนสดเขียนเขียนสด
เอาเขียนโซ่ หนูไม่เชื่อเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่แบบหนูจะได้เห็นพี่แต่งงาน เจอตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
ตอนผมออกอัลบั้มแรกอะไรเงี้ย กับพลอยกับปีเขาก็เคยคุยกันในบางจังหวะอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยได้รู้จักกับพลอยด้วยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาปาร์ตี้ hang out กันสมัยนั้นน่าจะยี่สิบ ยี่สิบอะกำลังจะเข้ายี่สิบเอ็ด
หมายถึงยี่สิบปีที่แล้ว
ก็อายุยี่สิบกำลังจะเข้ายี่สิบเอ็ดพลอยก็ยังมาทำเป็นสไตลิสต์วงด้วย
อ๋อ ก็ยี่สิบปีที่แล้วดิพี่ปั๊บ
ไม่ตอนที่แกมาทำเออใช่นั่นแหละเราก็ไม่ได้ต้องสนใจปะ
ไม่ได้ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้จะมาถึงเพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะแต่งงานแล้วก็คนนี้จะเป็นเจ้าสาว อุ้ยโชคดีนะคะคนนี้ดีมาก The best ร้องไห้แล้วล่าสุด
เออเนี่ย โอ้ยหนูร้องไห้ หนูร้องไห้หนูไม่โอเคหนู หนูเป็นผู้เซนซิทีฟเราต้องเขา
ร้องทั้งวันวันเนี้ย
เอาเหรอ
อะไรอ่ะ คือคือต้องแต่ต้อง
เตยจะจะร้องไห้อะไรกันเยอะแยะเนี่ยครับ
ไม่แต่ต้องบอกว่ามันก็มันรู้สึกจริงๆ
คือเสียใจเปล่ามันไม่จริงอย่างพี่เขาว่าอะไรครับ
พี่บอยโกหกหนูพี่บอยไม่จริงใจร้องไห้
อืมครับกล้องมันโกหกไม่ได้ความรู้สึกมันถูกบันทึกลงไปในกล้องแล้วไง หมวกแดง
เออ
ยื่นการ์ดค่ะ
สวัสดีอีกรอบครับ
อุ้ยดีใจด้วยนะ
นี่เตยเราต้องโชว์ระบบด้วย
โชว์ระบบ
โชว์คืออะไรอ่ะ
มาถึงรุ่นนี้แล้วเราต้องโชว์ระบบ
อะไรอ่ะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยน
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เอ๊ะฉันทำอะไรกับอันนี้ได้บ้างเนี่ยแบบเนี้ย
อ่าเห็นไหม
หัวการค้าแล้ว
ถูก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 มันทำอะไรได้ได้เยอะ
คิดไม่ออก
มันทำอะไรได้เยอะ
เราไม่ใช่แบบว่าไปถึงงานแล้วก็คือไม่มีตัวจริงยืนอยู่หน้า backdrop นะมี
ใช่
อ่า
เป็น
นิดนึง
มี
ก็ถือโทรศัพท์ไปแล้วก็อย่างเงี้ยอยู่อย่างงี้ในงาน
เป็นการ์ด ก็ได้เจอตัวจริงสรุป
เขาพูดเล่น
งาน
ไม่มาเซอร์ไพรส์กว่า
งานสนุกงานสนุก ขอบคุณนะครับ
จะตัดผมต่อแล้วตอนนี้ไม่เท่ากันแล้ว
โอเคไม่กวนแล้ว
บ๊ายบายขอบคุณนะ congratulations
บ๊ายบายพลอยโชคดี
คร
นะ
thank you นะ
ับ
กันนะคะเจอกันนะ
เอ้ ยสุดยอดเลย
กันกันนะห้ามร้องไห้แล้วนะ
หลังจากที่วันสองวันนี้เราตะเวน
อ๋อแจกการ์ดเหรอ
แจกการผู้ใหญ่แล้วก็พี่ที่เคารพแล้วก็เพื่อน ที่เคารพรัก
เพื่อนที่เคารพรัก
หลายๆท่าน
เพื่อนที่รักเฉยๆ
ใช่
มันอธิบายเป็นคำพูดยากถ้าจะบอกว่าดีใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ดีใจมันจะบอกว่ามีความสุขเงี้ยมัน
เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
ปิติ
เขาเรียกว่าความซาบซึ้ง
อ่ะเหรอ
ใน moment ที่เวลาเราให้อ่ะ มันก็กลายเป็นความรู้สึก ซาบซึ้งตื้นตัน
เออ
ผมทำงานที่ แกรมมี่มาก็เกือบยี่สิบปีใช่ไหมคือน้อยครั้งมากเลยที่จะแบบมีโอกาสได้ขึ้นไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเรา
อืม
ในวันที่เราเริ่มต้นทำงาน ไม่ว่าจะเป็น พี่บูลคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมไม่ว่าจะเป็นพี่เล็กบุษบาดาวเรือง ไม่ว่าจะเป็นพี่แดงปรีชาพี่ออส กิติศักดิ์ พี่ตีพี่กิตโทมัสคือผู้ใหญ่ในแกรมมี่ ซี อี โอ ทั้งหลายอะไรเงี้ยกว่าที่เราจะเดินทางมาถึงวันนี้ก็มีคนที่คอยแบบเหมือน support แล้วก็คอยเหมือนให้โอกาสเรามาตลอดเลยแต่ที่พี่ปั๊บดีใจที่สุดคือการที่พี่ปั๊บได้เจอพี่เล็กบุษบา
เพราะอะไรอ่ะ
ส่วนหนึ่งเพราะว่า พี่เล็กบุษบาเนี่ยเหมือนเป็นคน เป็นคนเลือกเรา เข้ามาอยู่ใน วงโปเตโต้เลย
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเชิญพี่เล็กบุษบาเนี่ยมาเป็นคนพูด
<laughs> เอาเหรอ
ในงานด้วย
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้
ใช่
เราเข้าไปด้วยความไม่ได้คาดหวังด้วยแหละพี่ป๊าเพราะจริงๆสำหรับพี่ๆทุกคนคือเราก็แค่ตั้งใจอยากจะไปเชิญเขามาอยู่ใน moment สำคัญของเราแหละพอเราไปถึงอะเนาะ
ขอบคุณเขา
จังหวะที่เขาแบบเออให้พรหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็ดีอ่ะ
มันมันดีมันดีจริงๆเป็นงานที่เป็นความรู้สึกแบบ
ดีอ่ะ
ที่เราอยากให้เป็นคือความรู้สึกแบบสดชื่นความรู้สึกยินดีอ่ะเราได้เชิญคนกลุ่มนี้มาอยู่ในนั้นแต่รู้สึกแบบตื่นเต้น
อ๋อ
กับงานของเรามากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะเกิดความคาดหวังขึ้นมานิดนึง <laughs> อยากให้เขาสนุก
ไม่นิดนะ <laughs> ก็คือเราก็อยากขอบคุณเขาไง เพราะว่าไม่ถ้าไม่มีกลุ่มคนพวกนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้นะ
<laughs> ความเชื่อมโยงกัน
นั่นแหละ มันมีความเชื่อมโยงกันและยิ่งแบบ พอเรามารู้จักกับเตยแล้วเรามารู้ว่าคนทำงานคนนี้ก็รู้จักกับเตยคนนี้ก็เคยทำงานแบบเราทุกคนเหมือนเคยมีความผูกพันกันน่ะสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกคือ พูดแบบเว่อร์ๆคือ มันเหมือนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ